สิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับสิบถ้วยพลังงานความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของคุณมีเต็มเปี่ยมช่วงนี้เป็นการ refresh พลังงานของคุณคุณจะรู้สึกดีที่ได้อยู่กับคนที่รักนะครับได้อยู่กับครอบครัวและรักตัวเองภาพชัดเจนที่เกิดขึ้นในจินตนาการของคุณมันเป็นไปได้รู้สึกดีทุกครั้งเมื่อคุณนึกถึงเพราะคุณมีเป้าหมายทำไปเพื่ออะไรคุณต้องการให้ชีวิตครอบครัวและคนรอบข้างของตัวเองดีขึ้น King of Pentacles นะครับสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นหนีไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับจะมีโอกาสและลู่ทางการสร้างความมั่งคั่งแบบเปลี่ยนชีวิตถ้าตอนนี้คุณแพนทำอะไรที่ส่งเสริมกับชีวิตคุณอาชีพคุณหรือรายได้เสริมที่คิดไว้ทำซะตอนนี้เพราะเป็นก้าวแรกที่ดีในการเริ่มต้นตอนนี้นะครับไม่อยากให้เป็นเพียงความฝันลงมือสร้างฝันของคุณซะตอนนี้ฝันของคุณจะเป็นจริง The Tower และสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวคุณจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกระเทาะขัดเกลาแบบฉับพลันขอให้ปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าต้องการสิ่งที่ดีๆและก็เตือนใจเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรขอให้มีสติถึงแม้สถานการณ์และพลังงานของคุณมันดันคุณให้ต้องลงมือหรือตัดสินใจทำอะไรบางอย่างขอให้มีสติและวิเคราะห์ก่อนนะครับช้าลงสักหนึ่งก้าวเพื่อก้าวต่อไปที่มั่นคงนะครับครบถ้วนแล้วสำหรับสารในวันนี้ขอให้พระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรทุกคนครับ